สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวไดโนเสาร์บังคับกันนะครับ นี่ดูนะครับกล่องจะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เราแกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ พร้อมที่จะเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่วางนี้โอ้โหตัวบะเอกเลยนะครับ อันนี้ก็คือรีโมทนะครับนี่แต่เรามีหลายแบบรู้ไหมครับเพื่อนๆนี่ เรามีอีก2กล่องด้วยเป็นไงล่ะตัวใหญ่เดี๋ยวเราจะเอามาบังคับพร้อมกันทีหลังนะครับ นี่มีแบบไหนนี่1 2 3นี่เรามีแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นี่ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนี่ แบบนี้ไม่มีนี่เป็นบลู แบบนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นตัวเขียวๆนี่ที่เรามีนี่ตัวเขียวๆก็คือเจ้าตัวนี้ นี่ข้างหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างล่างครับก็จะเป็นการใส่ถ่านทั้งหมด5ก้อนใส่ที่ตัวไดโนเสาร์3ก้อนและก็ รีโมทอีก2ก้อนครับเราได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาใส่นะครับ แล้วก็อุ้ย เปิดสวิตช์ มันก็จะดังอย่างนี้เลยดูสินะ เวลาจะกดเดินแบบนี้ นะเดินอย่างนี้ ปุ่มนี้คือเดินหน้า ส่วนปุ่มนี้คือถอยหลัง อ๋อเห็นนะ มา let's go เดินหน้า นะ มีควายมาวิ่งด้วย นี่ มาลายซีบา โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ